สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกับผม Chicken Time Channel และเราอยู่กันในเกม Delta Force ซึ่งช่วงนี้ตัวเกมก็เข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่กันนะครับ ที่ชื่อว่า Nox และในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวการใช้สกิลของตัวละครนี้ และ gameplay ในโหมด Operation กันนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เหมาะกับเล่นในโหมด Operation มากๆนะฮะ มันน่าเล่นยังไง ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสกิลของตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่า ขอเริ่มที่สกิลแรกเลยก็คือ Tactical Flashbang ซึ่งเป็นสกิลหากินของตัวนี้เลยก็ว่าได้นะฮะ ก็คือการขว้างระเบิดแฟลชใส่ศัตรูทำให้ศัตรูติด stun และตาบอดจอมืดชั่วคราวนะฮะ และจะใช้ได้ดีมากในตอนที่เอาไว้เช็คมุมตึกมุมห้องหรือในทางแคบๆ แต่ก็มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราปาพลาดหรือปาโดนตัวเองครับ ตัวเองก็จะโดนแฟลชไปด้วย เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ก็เล็งให้ดีๆนะครับ ต่อมาสกิลที่สองจะเป็นสกิลที่เหมือนปาดาวกระจายนะครับ ถ้าเราปาโดนพื้นหรือโดนกำแพงนะครับ มันจะชิ่งก่อนหนึ่งที หลังจากนั้นมันก็จะแตกกระจายเป็นหนามออกมา ทำ damage ใส่ศัตรูในบริเวณตรงนั้น หรือถ้าเราขว้างใส่โดนศัตรูโดยตรงเลย ก็จะระเบิดกระจายทำ damage ศัตรูตรงนั้นเลยนะครับ และความพิเศษของสกิลนี้ก็คือ เวลาเรากดถือค้างเอาไว้ แล้วเล็งไปที่ศัตรูมันจะทำการล็อกเป้า ถ้าเราขว้างออกไปมันก็จะบินตามไปหาศัตรูโดยอัตโนมัติเลย สกิลที่สาม สกิล Ultimate ก็คือ Silent Assault เวลากดใช้นะครับ จะทำให้เสียงเท้าหรือเสียงวิ่งของตัวเราเนี่ยเบาลงจนแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เวลาเราจะวิ่งอ้อมไปตุ๋ยศัตรูเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเท้าเราเลย ศัตรูจะโดนเราอ้อมโดยไม่รู้ตัวด้วย แถมยังเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้ตัวเราด้วย และที่สำคัญสามารถใช้หลบสกิลสแกนของสาย recon ได้อีกด้วยครับ สุดท้ายนะครับ passive ของตัวละครนี้ เวลาที่ศัตรูโดนโจมตีหรือเราเองเนี่ยโดนตัวนี้โจมตีนะครับ จะทำให้ติดสถานะบาดเจ็บหนัก ทำให้เวลาเราฮิลรักษาเนี่ยก็จะใช้เวลานานขึ้น และจะใช้เวลาในการชุบดึงเพื่อนที่ล้มลงเนี่ยนานขึ้นอีกด้วยนะครับ เอาล่ะ ในส่วนของรายละเอียดของ skill ของตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูรีวิว gameplay ในโหมด Operation ของตัวนี้กัน แต่การลงไปครั้งนี้ไม่ได้ลงไปธรรมดาอย่างแน่นอน ซึ่งเราจะเลือกเล่นตัวละครตัวนี้ให้หมดทั้ง สาม คนเลยนะครับ มาเป็นแฝดสามเลยนะฮะ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันต่อได้เลยณบัดนี้
โดนแฟดโดนแฟดโดนแฟดมืดโดน
ตามกันตามกัน
A silent assault.
เปิดติวิ่งชาร์จแม่งเลย
Panic.
เอ้ยควันเหรอ
Let's go here.
นั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หน้าค่ายหนึ่งตัว
ล้มหนึ่งเคลียร์เคลียร์ตัวหนึ่งแล้ว
ตายตัวหนึ่ง
ตายเลยตายอีกหนึ่ง
กระสุนมาทางไหน
เอ่อจากซ้ายมาขวาจากร้อยยี่สิบ
ซีเมนต์เหรอ
เดี๋ยวนะเสียงเหมือนอยู่มุมเสียง
จากซีเมนต์ถูกไหม
อ่ะ
เอาก็เอาแฟลชเช็คดิแค่นั้นแหละโดนตรงนั้นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
ไอ้สัตว์
โดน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 อยู่
Keep quiet.
ตรงซ้ายยิง
มันเล็งกูอยู่
ล้มหนึ่งคอนเทนเนอร์ล้มตาย
อยู่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงเดิน
มันไม่หลุดมาแล้วอ่ะ <coughs>
อยู่ข้างในออกแล้ว
อุ้ยสองตัว
ล้ม ตาย
โอเคเยี่ยมกด
อยู่ในห้องใหญ่อยู่ในห้องใหญ่
ยัดเลยยัดแฟลชเลยยัดแฟลชเลย
เอ๊ะไม่โดดว่ะ
ไม่มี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 
เอาที่มันอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างมั้ง
โอเคแล้ว
ใช่ใช่ชั้น
Well disreleased.
ถัดไป
เห็นตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง
พันแผลแป๊บ
สวย
เจ็บเหลือเกิน
โดดลงสิ
โอ้ แล้ว
หมดยางหมดแล้วแหละเป็นกล่องไปแล้ว
แทงได้
ขนมปังอะไรวะเนี่ย
โชคดีนะหนุ่มๆลืมเอากระสุนมา
ทำไม
โอ้
อี้อ่ะ
ปืนอะไรอะ
เอ เค
ยังไม่ตายว่ะ
A silent assault.
โดนแฟดโดนแฟด
โรตี้นะโรตี้นะ
ดูแล้วแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง ขอปั๊มเลือดก่อน
ล้ม ตาย
Reloading.
หน้า
มันล้มตรง
นี่อยู่นี่
รถหน้ารถ
อยู่บน อยู่บน
แป๊บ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  ข้างบนใช่ไหม
อืม
เราเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวค่อยรู้
ลองมาดักบันได
Let's spread a little panic.
กำลังอ้อม
ตาย
เอาตายแล้วเหรอ
ตายเลยตายเลย
มันเหลืออีกตัว
อันนี้อีกตีหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียศูนย์เปิดเกือบเล่นกูแล้วไงเมื่อกี้ ไอ้นี่แม่งใช้ยูซี่
Anyone need this?
ฉันขอกระเป๋าใบนี้นะจ๊ะ
เสียงใคร
ทั้งหมดในกระเป๋านี้
ไม่เชื่อ อยู่หน้าประตูฝั่งนี้อยู่ประตู อยู่ประตูฝั่งนี้
ล่างหรือบน
ข้างบนเอ้ยข้างล่างข้างล่าง
A silent assault.
อยู่นี่แล้ว
ล้มหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไม่เชื่ออยู่อยู่ตรงตรงรถตรงรถข้างล่างนี้
กลับไปได้ปะ ชุบได้ไหม กลัวมันเข้าทางเนี้ย
ตาย ตายเลย
โอเคโอเคลงไปโอเค เชี่ย มันใช้ปืนเหี้ยอะไรวะ
มีสไนเหรอตัวนี้ใช้สไน
เอ้ยเอาสไนขอ
ตัวหน้าประตูใช้สไน ไม่มีใครเก็บเกาะม่วงไปบ้างแล้วปะไอ้เกาะม่วงจากบอสอะ
ยังไม่ได้เก็บ
ยังเลย ยังไม่ได้เก็บ ขอสไนนะสไนอยู่ไหน
เฮ้ย
กูว่าแล้วเสียงยิงทางขวา
ตรงนี้ตรงนี้
แฟดไป
เชี่ย
โดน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  กูโดนแฟด
เชี่ย
เฮ้ยตรงนี้
จากไหนเนี่ย
ล้มหนึ่ง แฟดไปอีก โดนเข้าเข้าแฟดซ้ำติด
ล้ม
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรักษาเนื้อรักษาตัวก่อน ระวังนะวิ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวกดอันติวิ่งอ้อมมัน
แป๊บนึงขอ ขอต่อไอ เขาเรียกอะไรวะแขนหักแป๊บนึง
ตาย เนี่ย ถ้ามันเจออย่างเงี้ยเรากดอันติ
อ่ะมันได้ยินเสียง
กดอันติวิ่งอ้อมมันได้เลยนะ มันจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเราแล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย
ขวา
เสียงยิงเสียงยิง
อย่างนี้จากหน้าแอดมินหน้าตึก
ขวายิง
ไม่ใช่ละข้างหน้านี่เลย
เฮ้ยมันโยนอะไรไปไม่รู้
กูโดนกูโดน
เอาเหรอ
ล้ม เคลียร์
มีก็ มันจะมาคนเดียวจริงๆเหรอ ศพยังอยู่
นั่นไงอยู่ตรงคอริ
นั่นไงอยู่ตรงนู้น
แป๊บนึง เราแค่เก๊กอยู่
ใครยิงสไนอ๋อ เดี๋ยวป้าแฟดไปก่อนนะจะวิ่งข้ามถนน โดนไหม ขอวิ่งวิ่งฝ่าเลยวิ่งฝ่าเลยโอเคยิงสกัดไว้ ล้ม ยิงยิงทะลุควันอย่างนี้ ไอ้ปุ่ม report มันสั่นนะ ลุยเลยลุยเลยมันเหลือแค่ตัวเดียวเออ
เหลืออีกตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยระเบิด
ฟังแฟดไป
อยู่ไกลแล้วอยู่ไกลนู่นเลย
ตายแล้ว
เออไปเป็นคนคนทำเฟซคนหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวไปทำเฟซฮะ มีคนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โดนยิงอ่ะ
คนคนคน คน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 อยู่งี้
กวนติวิ่งเลยครับ
ก่อแตกก่อแตก
โดนแฟด
ก่อแตกแล้วอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้ก่อแตก
ล้ม
อยู่หน้าต่างตน
มีอีกมีอีก
เฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ย
เอ่อ ตรงระเบียงลงมาหนึ่ง ลงมาหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่นี้
เจ็บ กูเจ็บ
สองตัวสองตัว
หาเปรียวเลยกู
ครบ
อยู่นี้นะอยู่นี้สองตัวเลย
ยิงยิงอย่าให้ข้ามมาตรงโรงรถนะ
ก่อแตก
มา execute หน่อย
ยังไม่ถึงแน่เลย
น้ำแฟดไป
ล้มหนึ่ง ล้มอีกหนึ่ง ปาแฟดไปอีกรอบ โดน
ระเบิดวะ
ตาย โอ้โห นี่เซ็ตม่วงมาเลย แล้วแม่งแตกหมดแล้วไอ้เหี้ย
The elevator in Zero Dam is negative.
ไอ้ ไอ้ของใหญ่ๆนี่คืออะไรวะ
ไม่กดไป ทำไม
ดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งเต็มกระเป๋าเลย ปืนวะเนี่ย
ไม่ใช่โอ้มาเลย
โซลาร์เซลล์
โอ้เหี้ยโซลาร์เซลล์เอาไปทำเหี้ยอะไรอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวนึงอยู่ป้อมยามลงรถ
คนคนงั้นเลยล้ม
มาตัวเดียว
เข้าไปข้างในครับมันเข้าไปข้างใน
มากี่ตัว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
มันก็ดื้อเข้าไปข้างใน ระวังนะเผื่อมีเพื่อนเช็คแฟลชก่อน
แปดดำแปดดำล่อง
ใช่ใช่
มีเพื่อนมีเพื่อน
ข้างใน ล้ม หัว หัวแตก หัวมันแตก ตาย ตายหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
Whirlwind disc released.
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยคนคน
Throwing whirlwind disc.
ตรงนี้
A silent assault.
เจฟอ้อม อ้อมให้หน่อย ล้มล้ม
คน
ล้ม
ไอ้เหี้ยยิงเกาะแตกอีกแล้ว
เพื่อนไอ้ตัวเมื่อกี้ป่าวะมาตัวเดียวอีกแล้ว
มึงแยกกันเล่นเหรอไอ้สัส
เสียงปืน
มีสไนเสียงสไน
มีเสียงปืนในซับ เมเจอร์ ไม่ดีเลยนะแยกกันเล่นอย่างนี้ เสียงอะไรใครพูด มีเชลลิกม่วง
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสียงเสียงยิงเสียงยิง
Take this.
เดี๋ยวตรงนั้นใช่ไหม
ไหนใช่เหรอ ในในนั้นนะ แต่เสียงยิงอ่ะมาจากในซับนี่ด้วยนะ
Come on.
ระวังนะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปดูซับให้ขึ้นดูซับให้มึงดูตรงนั้นไว้ อุ้ย ข้างหลังข้างหลัง
เออเออ นี่
Enemy there.
ตรงไหน
mark แดงอ่ะ mark แดงอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
Whirlwind disc released.
กูจัดการเอง ตาย
เอา นี่จะเข้าไปชาร์จซะหน่อย
อุ้ยจะคน ตรงที่กูติ๊กนะเดี๋ยวปาแฟดไป
อืม
โดนแฟดโดน
ระวังมันชิดกำแพงนะ
อยู่นี่อยู่นี่
ตรงควันใช่ไหมเอ้ย ตึกตึกยิงมาตึกยิงมาตึกยิงมาบนตึกยิงมา
กูอยู่ไกลมีอยู่ไกลด้วยตรงนี้สองตัว
ถอยถอยก่อนเอาเอาตรงเอาแถวเราก่อน อยู่ตรงนี้อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่งเอ้ยวิ่งไปวิ่งมายังไงบนตึกมึงยังไง ยังไงครับ ไม่ยังไงขอปั๊มเลือดก่อน <laughs> ถ้าไม่ยังไง เอ๊ะมีตัวใกล้ด้วยปะ
ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง
ยังไง เออออกไม่ได้ติดตัวบนตึกอยู่ จัดการเลย
ไม่ได้หรอ
จัดจัดการตัวเองเลย อืมรู้มากวะเนี่ยพอกูออกมึงยิงพอกูเลงมึงหลบ
อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยตรงกล่องเนี้ย
นะ ซ้ำเพื่อนมาละ
สวย
อีกแล้ว ยังไงเนี่ย เฮ้ย
เชฟเคลียร์หน่อยเชฟ เคลียร์ดักให้หน่อย
อุ้ย อืม เกาะแตกไปดิ หมวกแตกไปดิ ปุ๊บ จัดการไปก่อนนะ ขอดูตรงตึกก่อน กลัวมันจะตุ๋ยหลังเนี่ย
เอาไปแล้ว
เฮ้ย หลังตึกมาแล้ว ตึกมาแล้ว เฮ้ย เราออกจากตรงนี้ก่อน เรากำลัง เหมือนเรากำลังจะโดนยำยังไงไม่รู้
เราโดนไปแซนด์วิชว่ะถอยก่อนถอยก่อน ออกออกข้างหลังก่อน
Let's go here.
เฮ้ย อยู่ในตึก
Enemy spotted!
เสียงอยู่ข้างในเออได้ยินอยู่
โดนแฟด
ล้มแล้วล้มแล้ว
มานี่ เปลืองกระสุนกูว่ะ อืม สักทีเหอะ สักที อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังระวัง รอรับเลย กดอัน ติอ้อมละ
They won't notice a thing.
โอ้อยู่นู้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่นู้นเลยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เห็นแล้ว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 
Reloading. Didn't see that coming, did you?
เยี่ยม ตายหนึ่ง ตายเลย มีอีกไหม
มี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 
เฮ้ย นี่นี่นี่
ตายตายเลยตายเลย
โอ้ โดนแฟดตัวอีกแล้ว โอเค หมดนะ หมดไหม
ไม่ไม่รู้ว่ะน่าจะหมดตะกี้ตายเลยอ่ะ
เฮ้ย เอ็ม สิบสี่ มินิแม่งแจ่มจริงว่ะ เฮ้ย นี่ยิงสวน เอ เค แล้วเนี่ย นี่เลย ใครสงสัยในพุ่มนะ เอา skill เนี้ย <laughs> เช็คเลย ถ้าขึ้นรูปเป้านะ บอกเลยมันอยู่ตรงนั้น